คุยกันแบบตรงไปตรงมาครับพี่น้องว่าเป็นหยังคือต้องใส่กาวร้อนในการแต่งเขียงนะครับพี่น้องนะครับ อ่า คือกาวร้อนนี่นะครับมันเป็นอ่า คุณสมบัติก็คือแห้งเร็วครับเหมาะสำหรับการอ่าผสมน้ำขี้เลื่อยนะครับกับแผลหน่อยๆแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับการงานไม้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ อ่าบางคนก็อาจจะถามมามันเกิดเกิดอันตรายบ่เดี๋ยวผมสิบอกให้ฟังเด้อพี่น้องนะครับ กาวร้อนนี่นะครับเวลาแห้งแล้วนะครับตอนที่เป็นเป็นจังซี่อยู่เขาเรียกว่าสารระเหยตอนนี้จะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจนะกาวร้อนนั่นนะครับเวลาแห้งมาแล้วนะครับจะกลายเป็นพลาสติกแข็งนะครับไม่มาสามารถผสมกับน้ำได้บ่สามารถย่อยสลายในกระเพาะอาหารได้แล้วบ่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้นะครับเปรียบเทียบถึงนะครับเข้าไปอยู่ในร่างกายเฮาปั๊บนะครับก็จะเป็นสิ่งแค่สิ่งแปลกปลอมเส้นผมเล็บพลาสติกต่างๆนะครับอันนี้ก็คือแค่นั้นเองนะครับพี่น้องอย่าไปกังวลครับเล็กๆน้อยๆแค่นี้เองนะครับร่างกายเฮาเนี่ยครับขับออกมาได้สบายครับพี่น้องมันใส่แบบนี้ตั้งแต่มีกาวร้อนมาอุตสาหกรรมเขียงไม้นะครับนี่เขาก็ใส่จังซี่มาโดยตลอดเด้อนะครับไผบ่กล้าเปิดผมเปิดเลยครับ ผมเปิดใส่เต็มๆเลยนะครับผมบ่ย้านดอกนะครับเนี่ยแค่นี้ครับผมยินดีให้ข้อมูลกับทุกคนเด้อพี่น้องนะครับ